สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้านเปียงกี่โภชนาสี่แยกราชวงศ์
ร้าน ค่ะ ค่ะ
แล้วมีอาแจฟอง
ค่ะ
มาแนะนำอาหารให้เราด้วย
อ่า
อาแจอาแจช่วยแนะนำเราว่าแต่ละเมนูเราเรียกว่าอะไร
<laughs> มันเป็นอาหารจีนแคะนะคะของฮากกานะคะอ่าอันนี้จ้าฟุเกียนนะคะเออก็เป็นของอาหารแคะนะคะเป็นใครๆมาก็จะต้องสั่งตัวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือฟองเต้าหู้ยัดไส้หมูสับ
ค่ะ ค่ะ
ปรุงรส
ปรุงรสใส่
จะบอกว่าอันเนี้ยอร่อยมากไปกินมาหลายร้านแล้ว
ค่ะ <laughs>
อันเนี้ยอร่อยที่สุด
อ่าตัวเชียร์ตัวเชียร์
จริง กรอบเนี่ยคือเขาทอดเนี่ยบางร้านเขาทอดไหม
อ่า
อันเนี้ยทอดพอดีถ้าดูเนี่ยนะคะ ความเหลืองเนี่ย
อืม
จะเหลืองนวลเท่ากันหมดเลย
อืมค่ะ
อร่อยมากจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้เรียกว่า
ค่ะ อ่าหมวยหมวยหมวยกอหมวยหมวยหมวยจะหมวยเจียงหมวยเจียง
หมอย
ฮะหมวยเจียง
หมอยเจียงนะถ้าเป็นสำเนียงปั้นสันขัก
อ่าอ่าหมวยเจียง อ่าปั้นสังขะหมวยเจียงอ่าอ่า
อ่านะคะ ถัดไปก็คือลูกชิ้นปลากลาย
อ่า
อาจารย์ห้ามมาใกล้คะ
ทำฝีหยันทองฝีหยัน
อ่าฟีหยัน
อันนี้ฝีหยัน
ฟีก็คือปลาใช่ไหม
อ่าชิ อ่าฝีหยันชิกาต้านะอ่า
อ่าเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
ใช่
ถ้าเป็นปั้นสันขักแบบไหนเนี่ยเราจะเรียกว่าอืมเหยียน
เอออืมหยันอ่าอ่าอ่า
อ่า สูตรพิเศษกัดไปเจอปลาหมึกแห้ง
อ่า <laughs> เออชิกายูล็อกแกแกแม่อึ่งยูล็อกแม่อึ่ง
เอ อ มันเจ๋งมันเจ๋ง อร่อยอร่อย
อ่าแม่อึ่งซีซีอ่า
จิ้มกับอันนี้อาจารย์ห้ามมาใกล้รัด
ลัดเจียวอ่าลัดเจียว
ตอนแรกเนี่ยไงบอกว่าไงจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่า
แต่อาจารย์บอกว่าลองชิมน้ำจิ้มสูตรเฉพาะของเขา
อ่า
ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า อ่า
อ่า
อันนี้ก็เออเช่าเช่าโชยนะพระโชย
อ่า ผักช่อยก็คือผักกาดขาวผัด
พระโชยอ่า อ่า
อ่าแล้วเราใส่น้ำมันหอยอาจารย์ห้ามว่ามาใกล้นะ
ฮาวยิว
ปกติเราไปกินผัดผักกาดซึ่งมันเป็นเมนูธรรมดามาก
<laughs>
มันจะจืดๆ
อ่า
แต่ร้านนี้ไม่ใช่ อ่ารสชาติเจ้มจนบอกได้เลยถ้ามาแล้วเนี่ยใครที่ชอบกินผักเมนูนี้ก็ไม่ผิดหวัง
<laughs> ก็ เออ อ่าฮ่าฮ่าฮ่าตัวเชียร์
อ่า ค่ะถัดไป
อันนี้ก็คือหมุนมี่ฟุ้น
ค่ะ
ค่ะหมุนมี่ฟุ้นล็อกเจ้าซุยเจ้าซุยชิกาต้าชิกาโจ
อ่า
อ่าชิกาโจ
ซึ่งอันนี้ก็คือ เส้นหมี่ ผัด ด้วยข้าวหมาก
อ่า
ใช่ไหมคะแต่ว่าเขาจะใส่อะไรมาเนี่ยเยอะแยะเลยมี
ฮะ ยิวมีแม่อืมยิวจูญูกแล้วก็ยิวฮะอ่าแล้วก็ยิวฝีหยัน
อ่ามีหมูมีปลาหมึก อ่ามีลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ
อ่า อ่า
แล้วที่เราใส่เนี่ยไอ้ข้าวหมาก
ข้าวหมากเจ้าซุย
เจ้าชุยนี่ก็คือเอาน้ำน้ำน้ำเหล้าออกไปแล้ว
อ่าชิเกาเจ้าซุยชิกาโจชิกาโจจิ้วโจจิ้วแล้วก็ส่วนเจ๊แกนี่ชิกาไหลเช่านี่ก็คือโนมี่
อ่า
ที่อ่านาจิ้วทรงนาจิ้วชุลอยแล้วอ่า
เออก็คือกากข้าวที่เหลือน่ะเอามาผัดมันก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นเหล้าเท่าไหร่
อ่า ใช่
น้อยมาก
อ่า
แต่ว่าพอเอามารวมผัดแล้วอ่ะมันจะมีความนัวแจ๋
อ่าฮะ
มันจะละมุนละมุนน่ะ
ฮะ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 
จะ มันบอกไม่ถูกว่ามันจะ
อ่า
หอมหรือว่ามันจะมันๆ
อืม อืม
อ่ามันมีความนัวๆเนาะ
อ่า อ่า
เมนูสี่เมนูเนี้ยอร่อยทั้งสี่เมนูเลย แต่แจ๋ยังมีเมนูแนะนำอีกเยอะ
อ่า อ่าก็จะทำมียูยงเท้าฟูอ่ะยงเท้าฟูก็ล็อกเจ้าซุยอ่า
อ่าเช่นอะไร อ่ายองแคฟู ก็เป็นเมนูฮิตอีกอันหนึ่งที่ใส่น้ำแดง
อ่า เฮ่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 ล็อกเจ้าซุยอ่า
อ่าค่ะ
อ่าแล้วก็ยิวหมวยช่วยยู
อ่า
หมวยช่วยเคี้ยวยู
ค่ะก็คือข้าวหยกที่เรารู้จักกันแล้วยังมีหยำกุ๊กแก
อ่า อ่า อ่าฮะ อ่ายำกุ๊กเก 可以好食อ่ะยำกุ๊กเกที่การยุ่งยุ่งปุ้นที่เก
อ่า ค่ะ อ่าทีนี้ไงอะเพิ่งกลับมาจากเบตงกินไก่มาเยอะแล้วขอหยุดไก่นิดนึง
อ่ายุ่งปุ้นที่เก อ่า
<laughs> ไม่ไหวเลยแล้วก็ไอ้แกงจืดลูกชิ้นก้อนใหญ่ๆอ่ะ
<laughs> อ่า อ่า
อาจารย์ห้ามมาใกล้นะ
ฝีหยันทอง
ฟีหยันทองไอ้ทองก็คือน้ำซุปนั่นแหละ
อ่า น้ำซุปใช่
อ๋อเป็นลูกชิ้นปลา
ใช่
แต่ถ้าเป็นลูกชิ้นหมูล่ะ
ลูกชิ้นหมูก็ได้จูจู
จูหยัน
อ่าจูหยันจูยุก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 หยัน
จูหยันทอง จูหยุกหยัน ทอง
อ่าจูยุกหยันทอง
อ่า นะคะ
ค่อยจูยุกหยันนะไหลจืนก็ค่อยนะไหลจ้าก็ค่อยอร่อยอันนี้
คือลูกชิ้นนี่นอกจากจะเอามาทำแกงจืดแล้วเอามาทอดด้วย
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งภาษาของอาแจ๋เรียกว่าเอามา
จ้าอ่า
จ้าเรียกว่าทอดแต่ถ้าพวกเราเนี่ยเราเรียกว่าอะไรอะเอามาทอดในน้ำมันให้มันลอยไหม
อ่า
ผอหยิว
เฮ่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 
อ๋อห้ามว่าผอหยิวใส่น้ำมันเยอะๆแล้วลูกชิ้นเข้าไป
เฮ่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 
อ๋อแอนห้ามว่าผอหยิว
อ่าฮะฮะฮะ
อ่าทอดในน้ำมันนั่นเอง
อ่าฮะฮะ
ทีนี้ใครที่ผ่านแวะไปแวะมาแถวนี้
อ่า
แล้วอยากจะลองชิมอาหารฮากาแท้ๆ
ฮะ
จากชาวฮากาที่ยังพูดฮากาได้ด้วย แวะมาที่นี่อาแจ๋บอก
<laughs> พี่ป่า
location ชัดๆนิดหนึ่งเปี้ยงกี่โภชนา
เออมาที่ร้านเปี้ยงกี่โภชนานะคะอยู่ตรงสี่แยกราชวงศ์นะคะตรงข้ามโรงแรมแกรนด์ไชน่าสังเกตได้เลยนะคะตรงข้ามโรงแรมแกรนด์ไชน่ามองมาฝั่งตรงข้ามจะมีตู้ไปรษณีย์แดงๆเป็นไปรษณีย์ป้อมปราบ
อ่า ค่ะ
ข้างหน้าวัดจะเขียนว่าวัดกุศลสมาครเข้ามาในซอยวัดนี้เลยค่ะ
อ่า เดินตรงเข้ามาเลย
ค่ะเข้ามาไม่ต้องเข้าวัดนะคะเดินตรงมาแล้วเลี้ยวขวาเลยค่ะ
นะ อ่าเรามีโต๊ะที่นั่งตรงนี้ประมาณ
ค่ะ
หกเจ็ด โต๊ะอะรับลูกค้าได้เยอะพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ใครมาแถวนี้ก็ยินดีนะคะต้อนรับนะคะ
อาจารย์เปิดวันไหนบ้างเนี่ย
เปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
เปิดทุกวันวันนี้เรามาเราคิดว่าปิดเพราะว่า
<laughs>
มีรถเขามีงานวัดไง
อ่า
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 แต่ด้วยความอยากกิน
อ่า
เราก็เลยเสี่ยงเดินเข้ามา
<laughs> โตเชียโตเชีย
ถ้าเกิดเมื่อกี้เราไม่ชะเง้อหน้าเข้ามาแล้วเราถอยเนี่ย
อ่า อ่า
เราก็อดกินของอร่อยแล้ว
อ่าฮ่าฮ่า
เชิญนะคะ
อ่า
ใครมีโอกาสแวะเวียนมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณอาแจ๋มากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโตเชียสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>